ครับครับอัปเดตอาการก่อนเลยครับก่อน
ครับผมก็เอ่อตอนนี้ก็จริงๆดีขึ้นเยอะมากๆแล้วครับ ประมาณปีเกือบเกือบหกเดือนแล้วที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับยังต้องรักษาอย่างต่อเนื่องเอ่อจริงๆก่อนหน้านี้ผมพักออกกำลังกายไปไปเกือบสามเดือน
อืม
เพื่อรักษาแบบ
อืม
จริงๆหมายถึงว่าที่ผ่านมาก็รักษาจริงๆ แต่ว่าเอ่อการรักษาแต่ละแต่ละแต่ละคุณหมอก็ไม่เหมือนกันแล้วกัน ผมเองมีความคาดหวังว่าอยากจะกลับมาเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
เราก็เลยมีวินัยค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยครับแล้วก็งานเนี้ยงานเอ่อ
อืม
Innovation Thailand Run เนี่ยจริงๆเป็นงานแรกเลยหลังจากที่ผมบาดเจ็บมาในการที่ผมจะได้กลับมาวิ่งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็เป็น
อืม อืม
เหมือนเหมือนเป้าหมายที่ทดสอบดูว่าเฮ้ยเราจะกลับมา
ไหวไหม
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 <laughs> ทำกิจกรรมเหมือนเดิมได้ไหมอะไรเงี้ยครับก็เป็นเป้าหมายที่ผมทำให้ผมต้องแบบเริ่มกลับมาซ้อมแล้วก็ดูแลตัวเอง เราซ้อมหนักมากก็ไม่ได้
อืม
แล้วก็ต้องเหมือนปรึกษากับแพทย์แล้วก็นักกายภาพไปด้วยว่า เอ้ย ตอนนี้เรามีอาการเป็นแบบนี้ ถ้าเราซ้อมแล้วเรามีเจ็บแบบนี้เราทำยังไงอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเป็นหนึ่งกำลังใจแล้วกันให้คนที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นด้วยประเภทไหนเนี่ย ได้มีมีกำลังใจในการกลับมาฟิตแล้วก็ออกกำลังกายได้อีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
อย่างนั้นตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับที่ที่ว่าเราเรารู้สึกได้ว่ามัน
คือคือผมคิดว่าส่วนตัวความรู้สึกผมประมาณเก้าสิบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แหละ
อืม
เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเอ่อต้องใช้เป็นบางจังหวะดีกว่า มันก็อาจจะทำให้มันกระทบกระเทือนแล้วก็เจ็บ อย่างเช่นตอนนี้
อืม มันจะมีอาการเป็นแบบเจ็บแปลบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคุณท็อปหรือว่า
<laughs> ก็เจ็บ เอ่อชาครับจริงๆมันชาลงแขนแล้วก็คอคอก็จะปวดจะตึงอะไรเงี้ยครับ
อืม อย่างเวลาจะมาวิ่งหรือจะออกกำลังกายเราต้องปรึกษาคุณหมอตลอดไหมเวลาจะทำอะไรสักอย่าง
คือคุณหมอก็จะบอกเลยว่ากิจกรรมไหนที่ที่ทำได้ กิจกรรมไหนที่หนักเกินไปอะไรเงี้ยครับ ถ้ามันกระทบกระเทือนข้อต่อมากๆ
อืม
จนเรารู้สึกว่ามันมีอาการแปลบหรือมีอาการตึง ก็ให้เราหยุด
อ
แล้วก็ประคืบน้ำแข็งก่อนเป็นเบื้องต้นอะไรเงี้ยครับ
ม
แล้วรอดูซิว่าเอ่อหลังจากประคบน้ำแข็งแล้วเนี่ยมันมันมีอาการเป็นอย่างไร มันดีขึ้นไหม ถ้ามันไม่ดีขึ้นก็อาจจะต้องเข้ามาดูกายภาพ
วิธีการรักษาตอนนี้ก็คือกายภาพอย่าง
อันนี้พี่ท็อปลอง
กายภาพใช่ครับใช่ครับ
เดียวเลย โอ้ทำอะไรไม่ได้เลยผ่าตัดก็ไม่ได้
คือคือมันเป็นมันเป็นอ่าอาการที่คุณผ่าก็ได้ แต่ไม่การันตีนึกออกไหมถ้าเรา
อืม
อ๋อ
ผ่าก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะหายกลับมาเหมือนเดิม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเลือกผมเลือกกายภาพ
อืม
เลือกที่กายภาพแล้วก็ทำให้อ่ากล้ามเนื้อเส้นเอ็นเราแข็งแข็งแรงขึ้นดีกว่า
มันหงุดหงิดไหมคะ อย่างเราเป็นคนชอบออกกำลังกายชอบเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
โห มากมากคือจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยช่วงหนึ่งผมรู้สึกว่าผมซึมเศร้าเลยนะเพราะว่า
อืม
คือตื่นเช้ามาเราเคยเข้ายิมเลย
อืม
ตอนเย็นเราเคยอยู่สวนเนี่ยไปวิ่ง แล้วอยู่ดีมันทำไม่ได้เลยอ่ะ มันต้องแบบหยุดพักไปแล้วมันก็เหงา มันรู้สึกแบบ
มันนอยมากนะ
มันนอย ผมก็ได้แต่นอนอยู่ที่ห้องแล้วก็ไม่อยากออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
งานเราก็ทำได้ไม่เต็มที่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย บางบางเอ่ออย่างมันอาจจะต้องหยุดพักไป เล่นแอคชั่นอย่างเงี้ยผมก็เล่นไม่ได้
อื ม
หรือเล่นได้ก็แค่แบบน้อยมากๆอะไรเงี้ย
เรียกว่าความมันคือเป็นซึมเศร้าถึงขั้นปรึกษาคุณหมอป่ะพี่ท็อป
คือคือยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าแค่ความรู้สึกเราอ่ะ เหมือนเราเราเป็นคน
อ๋อคือมัน มัน fail มัน
มัน fail อ่ะ มัน fail ในใจอ่ะ
อ่า
แต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าผมจะต้องแบบปรึกษาแพทย์อะไรอย่างงี้นะ ผมแค่รู้สึกว่า เฮ้ยเราเหงาจังเลยอ่ะทำไมเรากลับไปทำอะไรเหมือนเดิมไม่ได้ แล้วเราจะทำอย่างนั้นได้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ย หรือเราต้องแบบ
อืม
ยอมรับมันวะอะไรอย่างเงี้ย
คืออารมณ์เราก็เลยส่งผลกระทบกับงานไปหมดเลยเหรอคะ
คือคือต่อความรู้สึกมากกว่า แบบเราเราเคยมี
อืม
energy อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไองานเราอ่ะมัน
ต้องใช้ energy เลย
energy มันสำคัญการไปแล้วเจอคนแล้วมันสดใสกับ
อืม
ไปแล้วเรารู้สึก หงอยหงอยอ่ะมันก็คนละเรื่องกันอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
เราพักไปนานไหมคะพัก
แล้ว
ปีครึ่งครับ
รักษา แล้วแล้วช่วงนั้นเราฮีลตัวเองยังไงบ้าง
อืมโหผมทำทุกอย่างนะ ใครว่าดีเลยผมทำหมดอ่ะ
อืม
หมอไหนว่าดีผมก็ไปอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทั้งฝังเข็มกายภาพก็มีหลากหลายประเภทแล้วแต่คุณหมอแต่ละท่านก็มีวิธีการ
แล้วเรื่องอังกฤษแล้วนะ
วินิจฉัยโรคไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
มีวิธีการรักษาที่ไม่เหมือนกัน
แต่ล่าสุดก็หิว
เราเราถึงขั้นเสียน้ำตาเลยไหมนะตอนที่เรา fail แบบแบบว่า ดีเลย
มันผมว่ามันเป็นอารมณ์น้ำตาตกในอ่ะพี่
อ่าซึมกับตัวเอง
จริงคือ มันเหมือนแบบสมมุติว่าถ้าเราไป ไปที่สวนใช่ปะเราเดินได้นะ
อืม
แต่เวลาเราเห็นคนวิ่งผ่านไปอ่ะ
ก็อยากวิ่งแล้วอะไร
เราก็อยากทำนะ
เราก็อยากทำนึกออกไหมเราแบบเคยแบบหนึ่งชั่วโมงเราเคยโอ้ยเราวิ่งขึ้นบันไดได้เราเก็บได้เป็นสิบกิโลอย่างเงี้ยตอนนี้เราได้แค่เดินหงอยๆไป
อืม อืม
อ่า
เรื่อยๆเห็นคือมันไม่เหมือนกันเลยความรู้สึกมันจะเปลี่ยนไปหมดเลย
อย่างตอนนี้พี่ลองวิ่งบ้างไหมคะแบบได้
อืม
ลองครับ
ประมาณกี่กิโลได้นานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม่
เอ อ จริงๆวิ่งได้ประมาณสักสามสี่กิโลแต่ไม่ได้วิ่งตลอดนะคือผมจะวิ่งแบบประมาณสักสามร้อยเมตร
วิ่งวิ่งเดินเดิน
อ
อืม
พักหนึ่งร้อยืเมตรอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยมากกว่าวิ่งยาวไม่ได้ยังไม่ได้ตอนนี้
ม แต่
อย่างส่วนหนึ่งที่แบบกำลังใจดีขึ้นนะเพราะคนครอบคนในครอบครัวแล้วก็คนใกล้ตัวด้วยไหมคะพี่ท็อป
ก็ครอบครัวก็ให้กำลังใจอยู่แล้วครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าระวังอย่าแบบ
อืม อย่าหักโหม
อืม
เหมือนอย่าหักโหมอย่าอย่าคิดว่าเฮ้ยตัวเองทำได้แล้วแล้วก็ทำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ผมจะระวังมากๆเพราะว่าเออเราเราค่อนข้างจะไม่อยากจะให้มันรุนแรงเท่าตอนแรกเพราะว่าตอนแรกมันขยับแขนไม่ได้แล้วมันจะลำบากคนในครอบครัว
อืม
ครับ
อ่าแต่ก็ฮิวตัว
แล้วคนเออ
อย่างนี้เราทุ่มอะไรเห็นบอกว่ารักษาหลายหลายที่ทุ่มค่ารักษาไปหมดหนักมา
จะเข้าอังกฤษใช่ไหม แบบ
เยอะมากนะ
ไม่ก็บอกว่าเนี่ยฮิวตัวเองด้วยการไป
เจ็ดหลัก
ไม่ถึงไม่ถึงหรอกครับพี่ไม่ถึงหรอกครับ
พูดอังกฤษแล้วก็แซวว่าไปกับใคร เออ
ก็ไม่เคยรวบรวมนะแต่แต่คือคือถ้าถ้าถ้าใครที่เคยเอ่อรักษาแนวเนี้ยก็จะทราบดีอยู่แล้วว่าหนึ่งครั้งในการที่ไปกายภาพอ่ะมันก็
ฮิวตัวเองไงไปดูบอลด้วย อืม อืม
ก็ประมาณนึงอ่ะใช่ค่า
ประมาณนึง
consult ของแพทย์อีกค่าเอ็มอาร์ไอค่าเอ็กซเรย์อะไรเงี้ยครับแล้วมันต้องหาต่อเนื่องด้วยมันก็จะเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาอะไรเงี้ยครับ
อืมพยาบาลใช่
มันทำให้มุมมองการใช้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปเลยไหม
เปลี่ยนเลยครับ
มีพี่ออฟมันจะถูกคำถามแบบแล้วเลย
เปลี่ยนเลย คือ
เออ
เอ่อ บางครั้งอะเราคิดว่าเราแข็งแรง
จะเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนไม่ได้ อืม
บางครั้งเราคิดว่าเราสุขภาพดีอายุเรายังน้อย
เอาเอาคุยไปเลย
เราอาจจะประมาทในบางอย่างไปแต่พอเราบาดเจ็บขึ้นมาแล้วเนี่ย
อืม
มันบางครั้งมันไม่คุ้มเลยมันไม่คุ้มเพราะว่าเรายังต้องเหลือชีวิตเรายังมีสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบ
อืม
เรายังมีคนข้างหลังที่เราต้องดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ย
คนคนรู้ใจแล้วกันเป็นคนรู้ใจ อืม
โห มันมันคิดเยอะขึ้นมันคิดเยอะขึ้น
อ่าคนรู้ใจช่วย
อยาก ย้อนย้อนไปนิดนึงมันเกิดมันเกิดมาจากอะไรอ่ะ
อ่าผมผมถ่ายซีรีส์แอคชั่นแล้วก็บาดเจ็บ
อืม
ใช่ครับผม
อะไรนะ
ที่เราคน
อ่ะอย่างหวานใจล่ะพี่พี่ท็อปเอาตรงๆ
ครับ
คอยดูแลไหมคะ
เลยหวานใจ ให้กำลังใจไงบ้างคะพี่
ว้า
พี่ท็อปบอกมีคนคุยอยู่
ตอนนี้คุณแม่ มี
พี่ท็อปบอกแหละว่ามีคนคุยอยู่
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เขาดูแลยังไงบ้างคะแบบเออให้
เออพี่ท็อปเอาตรงนี้แหละ
อ่าเขาก็ให้กำลังใจครับ
กำลังใจ
ให้กำลังใจแหละหมายถึงว่าอ่า เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนชอบออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะคอยห้ามว่าอย่าอย่าหักโหมมากนะ
อืม คอยดูแลเป็นคน
ฮะคุณหมอจะเยียวยาเราได้ครับ
เออแต่ดูคนนี้พี่ท็อปจะไม่ค่อยอยากเปิดเลยใช่ไหมคะ
ฮะก็กำลังคุยอยู่ฮะใช่ครับค่อยๆคุยไป
อืม ประมาณนั้น
จริงๆแล้วคือเขาเอ่อจะพูดว่าไงเดี๋ยวเขาชอบ เขาชอบความเป็นส่วนตัวมากกว่า
อืม
อืม
ก็คือเป็นคนนอกวงการเนาะ
ครับครับ
เออเอาละอะไรกันปะ
มันมาประเด็นนี้ได้ยังไง
เออ
ประเด็นพยาบาลส่วนตัว
ประเด็นพยาบาลส่วนตัวเหรอครับ
ใช่ไหม
คือจริงๆเราก็คุยกันมาสักสักพักหนึ่งฮะใช่ครับ
ชื่อรายการอะไรนะ
อันนี้ถึงปีแล้วหรือยังคะพี่
อืม
ครับ
เกินปีหรือยัง
จำไม่ได้นะครับแต่ว่าก็คุยกันมาสักพักหนึ่งนะฮะ
อ๋อเราเราประทับใจเขาตรงไหนอะไรยังไง
อืม
อันมันมันไปกันใหญ่นะ
บ้างไหมพี่ท็อป
เออแต่อันนี้ยังไม่เรียกเรียกแฟนเรียกคะพี่ยังยัง
ครับ ไม่เราก็คือเป็นจริงๆเราก็เป็นเพื่อนๆกันแหละ
อืม
ครับผมก็คุยกันนี่แหละฮะ ครับ
เหมือนมันซึมๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยไหม
อ่ะ
ฮะพอดีเราซึมเขาก็เลยซึมฮะ
เอออ่ะอย่างอย่าง
เอ้ย
<laughs>
ล่าสุดค่ะพี่ออกพี่ทอไปออกห้องเชือดมาหลายคนอ่านแล้วฮือฮามากเลย
ครับผม
แซว
เขินไหมคะออกไปเล่าว่าแบบ
เออครับ คือคือจริงๆแล้วเราก็เราก็ไม่รู้ว่ามันจะขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าด้วยความที่เป็นรายการเพื่อนแหละรายการวิวแล้วก็พี่
อืม
อืม
อุ้มอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ YouTube ด้วยก็ก็คุยกันแบบขำๆเฮฮามากกว่าคือคือ
อืม
อ่าคือถ้าอ่านมันอาจจะดูแบบ
มันก็วือวานิดนึง
รุนแรงไปนิดนึงแต่เพียงแต่ว่าเราเราไม่ได้มีความตั้งใจจะให้มันเป็นอะไรแบบนั้นมันเป็นเหมือนเป็นเพื่อนคุยกันมากกว่า
อืม จริงๆคนมาแซวเยอะไหมคะหลังจากที่ไปออก
ก็มีเพื่อนแซวไปครับ ผมก็เออเคยเคยเหมือนกันครับผม
เออเป็น
เออ
ครับ
คอนเทนต์ขำๆอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่จริงๆแล้วอ่ามันก็เป็นคอนเทนต์ที่เหมือนเราคุยกันแบบสมัยเด็กๆอะมันนาน
สมัยเด็ก
อืม
มากแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็เอ่อ จริงๆมันมันก็เป็นเหมือน เด็กมากๆอะเนาะเราเราก็ไม่รู้หรอกว่า ตอนนั้นน่ะมันถูกผิดหรือมันอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็เป็นเป็นการเหมือนแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนนั่งฟังกันเฉยๆครับ
อืม
แต่ในช่วงหนึ่งของรายการก็มีบอกด้วยว่าเราไม่ค่อยจะเอ่อวันไหนหรือถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิง
ยังยังไงนะฮะ
ไม่ค่อยจะเอ่อแตะตัวผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้แบบเออผู้หญิงในชีวิตเราแบบหายไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
ชอบอ๋อ ครับ มันก็ไม่ขนาดนั้นมั้งครับ คือคือการไม่แตะเนี่ยหมายหมายถึงว่าเราเองอ่ะเราก็ให้เกียรติเขา
ให้ ให้เกียรติ
อืม
แล้วเราเราก็ ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นน่ะคือผมอาจจะเป็นแบบผู้ชายผู้ชายที่ที่ไม่ได้ไม่ได้นึกดีกว่าตอนนั้นมันก็เด็กอ่ะเราเราก็แค่เหมือนแบบอยากจะเหมือนให้เกียรติเขามีมีสเปซให้มันชัดเจนมากกว่า
อืม อืม